สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube วันนี้ก็ อยู่ที่ร้าน เดี๋ยวก่อนถามชื่อเขาก่อนนะครับร้านอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับ วันนี้น้อง เขาก็อยู่สองคนนะครับ นี่นะครับต้นไม้ก็มีเยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เอา แม่ค้า ว่างยังครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
แป้งค่ะ
ชื่ออะไรนะ
แป้ง
และคนข้างหลังนะ
ชื่อจุ๋ยค่ะ
ชื่ออะไรนะ
จุ๋ย
จุ๋ยเป็นพี่น้องกันเหรอ
ค่ะ
คนไหนพี่ คนนี้พี่คนนี้น้อง
ค่ะ
มีส่งออนไลน์ไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวบอกชื่อร้านก่อนชื่อร้านอะไร
ร้านปุ่นค่ะ
ร้านปุ่นมีป้ายไหมร้านปุ่นเนี่ย
ไม่มีค่ะ
อยู่ตรงไหนบอกเขาหน่อย
อยู่ตรงเลยบิ๊กซีมาประมาณ200 เมตรค่ะ
อยู่สังเกตร้านง่ายๆแบบไหน เผื่อเขาเข้ามาผิด
อ่า มา
มาไปไหน สังเกตร้านหนึ่งเอา
สังเกตร้านอยู่ข้างทางอ่ะ
อยู่ข้างทางติดกับถนนมีอะไรแขวนอยู่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เพื่อนๆจะมีอะไรแขวนอยู่ พอคลิปที่เราทำไปก็ ตอนนั้นแม่ค้ายังไม่ส่งเนาะจะส่งแค่ในตัวบุรีรัมย์แต่ตอนนี้ก็มีการ ส่งออนไลน์ทั่วประเทศใช่ไหม
ค่ะ
ส่งได้ทั่วประเทศ ส่งคิดค่าส่งแบบไหน เอาอย่างเอามาต้นไม้ต้นหนึ่งถ้าเขาจะสั่งกุมาร อันนั้นกี่บาทนะ
กุมารแดง350ค่ะ
อ่ะแล้วบวกค่าส่งแบบไหน
บวกค่าส่ง60 บาทค่ะ
310บวกค่าส่ง60 บาทนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ลองโทรมา หาเจ้าของร้านนะครับ ขอดูกุมารหน่อยกุมารนี่มีกี่กุมารครับ
มีทองค่ะ
ในร้านน่ะ
มีกุมารดำแล้วก็กุมารแดง
อันนี้ทอง กุมารทองกี่บาท
ใช่ กุมารทอง350ค่ะ
350 บาทนี่ครับ กุมารดำล่ะ
กุมารดำค่ะ
550
กุมารแดง350
มี3กุมารเนาะนี่ครับ350มีอย่างละกี่กระถางครับ
อันนี้เหลืออย่างละกระถางแล้วค่ะ
อ๋อเหลืออย่างละ1กระถางครับเพื่อนๆขายดีมากไหมกุมารดำ
กุมารดำอันนี้เพิ่งเคยเอาลงค่ะ
3กุมารเนี่ย อะไรกุมารไหนขายดีสุด
กุมารทอง
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ครับ
ไม่แน่
นี่ครับเดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาตอนวันไหนจะได้มาถ่าย YouTube
ประมาณ20หน่อยๆอะค่ะ เพราะว่าจะไปโคราช
อ๋อประมาณ20เดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาลงใหม่นะครับวันนี้ก็
ใช่ 20กว่า
มาบอกนะครับว่ามีการส่งออนไลน์นะครับเสน่ห์จันทร์กี่บาทนะครับ
จันแดง150ค่ะ
เหลือกี่กระถาง
เหลือแค่สองค่ะ
อันนี้ก็ส่งออนไลน์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
150 บาทเหลือ2กระถางนี่ครับเสน่ห์จันทร์ ไม้มงคลนู่นแหละครับ นี่อันนี้
อันนี้เงินเต็มบ้านค่ะ150
150นี่ครับนี่แหละครับ
อันนี้ อุดมทรัพย์ค่ะ200
200บวกส่ง60ใช่ไหม นี่ครับ เพื่อนๆสนใจต้นไม้อะไรถ้าเราถ่ายไปแล้วก็ผ่านนะครับอย่างออมทอมนี้ก็100 บาท ถ้าเห็นแล้วก็โทรมาหาแม่ค้าครับ เดี๋ยวแม่ค้าก็ จะส่งไปให้นะครับนี่ครับ สวยจังนี่
อันนี้ว่านางคุ้มค่ะ
ว่านางคุ้มกี่บาท
150ค่ะ
เท่ากันหมดไหมราคาเนี่ย
เท่ากันหมดค่ะ
อ๋อนี่เพื่อนๆ150 บาท เป็นไม้มงคลเหรอ
ใช่ค่ะ
รู้ประวัติไหม ว่านนางคุ้ม
เห็นว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านค่ะ
มีคนเล่าให้ฟังไหม ว่านนางคุ้มนี่ครับ เอาเฝ้าบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้เฒ่าเฝ้าบ้านหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน
อ๋อผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้าน เราฟัง
โชคลาภไหมแบบนี้ว่านนางคุ้ม
น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าหนูมีต้นใหญ่มีดอกแล้วดอกร่วงแล้วใช่ตอนนั้น
นี่ครับ ไหนต้นใหญ่อยู่ไหน เดี๋ยวพาไปดูหน่อย อ๋อนี่ต้นใหญ่
ดอกก็ร่วงแล้วอันนี้ขายค่ะดอกร่วงแล้ว
ขายไหมต้นเนี้ย ไหนดอกมัน ดอกมันเป็นสีอะไร
สีขาวค่ะ
ดอกมันมีกี่สี
อืม
มีเพิ่งเคยเห็นสีเดียวใช่ไหมสีขาวนี่ อันนี้ดอกร่วงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้มันจะผลิเป็นดอกไหมเนี่ย
หนูว่าน่าจะเกิดมาใหม่ดอกน่าจะมาใหม่
อ๋อ
อันนี้เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
นี่ครับเขามีดอก อันนี้ไม่ขายเนาะ ชุดนี้
ขายค่ะ
แล้วถ้าเขาซื้อทางกระถางเนี่ยจะส่งไหวไหมเนี่ยหนักมากเลย
500 ค่ะ ทั้งกระถางมาซื้ออยู่ร้านเลยค่ะ
ไอ้ต้นนี้มาซื้ออยู่ร้านนะครับ
ใช่ค่ะ
500สวยจริงนี่พร้อมกระถางใช่ไหม
ใช่
สวยมากเลยเนาะมี2ต้นนี่กับ
อันนี้กำลังแตกมาใหม่ค่ะ
อันนี้ต้นใหม่เขาเนาะนี่
ใช่
500อันนี้มาซื้ออยู่ร้าน ถ้าอันไหนส่งได้ก็แม่ค้าก็จะบอกครับแต่ส่วนมากก็จะส่งได้หมดเนาะ ใช่ไหมครับนี่ครับ ต้นไม้เดี๋ยวน่าจะเป็นวัน20กว่าๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวแม่ค้าจะ
ใช่ค่ะ
ลงไปเอาต้นไม้มาเพิ่มนะครับนี่ครับ อันนี้กี่บาทนี่
อันนี้กระถางละ500ค่ะ
ยกไหวไหมแม่ค้ายกไหวไหม หนักไหมครับหนักไหม
หนักอยู่ค่ะ
แล้วถ้าส่งจะ ส่งได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ต้นนี้ส่งได้ไหม
ได้
500ชื่อต้นอะไร
รวยรายวันค่ะ
รวยรายวันนี่ครับฟอร์มกอมากนี่ครับ ฟอร์มกอมากเลยเนาะมีกี่ต้นเนี่ย มีหลายต้นอยู่ครับ
มีหลายต้นอยู่ค่ะ
นี่ครับ แต่แม่ค้า วันนั้นมีคนโทรลองเล่าให้ฟังหน่อยมีคนมาซื้อจาก YouTube มือใหม่ลุยสวนไหม
มีค่ะตอนนั้น จันเขียวอะค่ะแล้วก็ส่งไปให้เขาค่ะ
จานเขียว ส่งไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาโทรมาบอกว่าไง
เขาโทรผ่านแม่ค่ะ
อ๋อ แม่บอกว่า
พอดีใส่เบอร์แม่ใช่ค่ะว่ามีลูกค้าเขาเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บไว้ให้เขาแล้วก็ห่อส่ง
อ๋อ จากช่อง YouTube เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับแล้วหมดไปแล้วไอ้จานเขียวที่เรา ผมก็อยากได้เหมือนกันตอนนั้นน่ะกี่บาทนะตอนนั้น
300ค่ะ
300
ใช่
อันนี้ลูกของเขาเนาะ
ใช่
ลูกของเขากี่ร้อยยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่
150
อ๋อนี่ครับ
ขายอย่างเงี้ยค่ะ
150
ใช่ค่ะ
ไอตอนนั้นฟอร์มโกมากเลยเนาะ อันนี้กี่บาทเนี่ย 250 บาทนี่นะครับ
นี่จันแดงค่ะกำลังมีลูก
จันแดง อ๋อ นี่เต็มเลยเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
250 บาทมีลูกเต็มเลยนี่ ฟอร์มสวยเลยเนาะครับเนาะเนี่ย ฟอร์มสวยมากเลยนี่ลูกเต็มเลย250 บาท อันนี้ก็ ส่งออนไลน์เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่นะครับ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงบอกหน่อยครับ
เปิด8 โมงค่ะปิดประมาณ6 โมงนิดๆ6 โมงนิดๆค่ะ
8 โมงเช้า ปิด6 โมงเย็น
ใช่
อ๋อครับเพื่อนๆ8 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นนะครับเปิดทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะครับนี่ครับ ถ้าเพื่อนเห็นที่เราไม่ได้บอกราคาก็ ลองโทรมาถามแม่ค้านะว่ามีต้นไม้ แบบนี้กี่บาทส่งกี่บาทเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับนี่นะครับ อันนี้ชื่อต้นอะไรรู้จักไหมเนี่ย
อันนี้รักแรกพบค่ะ
มีกี่กระถางเนี่ย โอ้ทำไมต้นใหญ่จังเนาะ
ค่ะ กระถางที่หัว
นี่ดอกมันเหรอครับ
ใช่ค่ะดอก
อ๋อนี่ดอกมันเพื่อนๆ
โตไปจะเป็นพุ่มๆค่ะ
อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ใช่ไหม
ยังไม่โต ลงดินอย่างเงี้ยค่ะเป็นพุ่มค่ะ
อ๋อ กี่บาทเนี่ยรักแรกพบเนี่ย
150ค่ะ
โอ้กระถางใหญ่มากเพื่อนๆมีกระถางเดียวเนาะ ตอนเนี้ย
ตอนข้างหน้าก็มีค่ะเพิ่งเอามาแต่ยังเล็กหน่อย
อ๋อ ไอ้นี่ชื่ออะไรเนี่ย
เหมือนกันค่ะมีสามสี
อันนี้ต้นเดียวกันเหรอ
สามสีสี่สี
รักแรกพบเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันค่ะ
มันมีดอกกี่สี
มีสีเหลืองสีส้มสีชมพูสีแดงค่ะ
สีเหลืองสีส้มสีแดงอันนี้สีเหลือง
ใช่ค่ะสีส้ม
อันนี้สีส้มเหรอ
ใช่ค่ะ
ในร้านนี้มีกี่สี
อยู่ด้านทางนู้น
พาเดินไปดูหน่อยครับ อ๋อรักแรกพบ ในร้าน อ๋อมีข้างหน้าร้านนี่ครับ
ข้าวสีชมพูค่ะ
อ๋อนี่ไอ้นี่กระถางลงเล็กมาหน่อยกี่บาท
150เหมือนกันค่ะมาเพิ่งมาเลย
150 อ๋อนี่ เพิ่งมา150 บาท
ใช่
ไอ้นี่สีชมพูใช่ไหมแบบนี้
ใช่
สีชมพูก็สวยเนาะ
สีแดงจะแดงเข้มค่ะสีแดงไม่มีค่ะ
ครับ แต่สีชมพูก็สวยเนาะนี่
ไม่ได้มา
แล้วอันนี้ล่ะครับชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้ดอนย่าค่ะ
อะไรนะ
ดอนย่า
ดอน
ค่ะดอนย่า
หญ้า กี่บาท
150ค่ะ
ชื่อเปลกเนี่ยเป็นไม้อะไรไม้ประดับไม้แดด
ไม้ประดับไม้แดดนี่แหละค่ะ
อ๋อ150นี่ดอกของเขาใช่ไหมดอกหรือใบเนี่ย
ค่ะ ดอกค่ะ
อันนี้ดอกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ สวยงามเนาะ มันมีกี่สีรู้ไหม
หนูเห็นแค่สองสีค่ะคือสีชมพูกับสีขาว
ของเราในร้านมีสีชมพูอย่างเดียว
มีแค่สีชมพูใช่ค่ะ
นี่ครับ นี่ก็เป็นพวกไม้ประดับไม้แดดนะนู่นกี่บาทนั่นไอ้นกน้อยกระถางใหญ่น่ะ
นกน้อย ค่ะ กระถางเล็ก80
โอ้นกน้อยนั่น200ครับมีหลายต้นเลยเนาะ
ใช่
มีหลายต้นจริงเพื่อนๆนั่น ถูกสุดกี่บาททั้งหมดเนี่ยในร้านเนี่ย
ถูกสุด
ถูกสุดเลยอะ รวม
เป็นไม้แดดเหรอคะ5 บาท
ทั้งร้านนี่เลยอะ
5 บาท
ไหน5 บาท
เนี่ยค่ะ ชาดัด
ชาดัด
ใช่
5 บาทเป็นไม้อะไรแบบนี้
ไม้แดดค่ะ ที่เขาไว้ทำรั้ว
อ๋อ5 บาทใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ค่าถุงยังไม่ได้เลยเนาะ นี่5 บาทแพงสุดพาไปดูไอ้แพงสุดไหนในร้าน
แพงสุด
แพงสุดเลยครับในร้าน
แพงสุด
ลองนึกสิครับ อันแพงสุดในร้านนะครับ
ก็รวยรายวันนี่แหละค่ะแพงสุด
แล้วนู่นล่ะไอ้นั่นไม่แพงเหรอ
อันนี้เหรอคะอันนี้ไม่แพงค่ะ
ครับ ไอ้นี่กี่บาท
500ค่ะกระถาง500ที่ขาย มีหลายกระถางไหมคะ
แพงสุด500
ใช่ค่ะ
ยกไหวไหม
ไหน
รวยรายวัน เขาเป็นอโกลูมาเหรอครับแบบนี้
ใช่
นี่ครับพุ่มใหญ่มาก
มีหลายต้นค่ะ
มีกี่ต้น อ๋อนี่ อันนี้กำลังจะเกิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะกำลัง
มีหลายต้นมาก500ใช่ไหม
ใช่
สวยงามมากนี่ครับ อันนี้ส่งไหมเนี่ย ส่งได้ไหมกระถางใหญ่เนี่ยขนาดเนี้ย ได้ไหมถ้ามีคนสั่งมาก็จะลองส่งดูใช่ไหมถ้ากระถางใหญ่
ได้ค่ะ ใช่ค่ะลอง
นี่ครับถ้าเพื่อนอยากได้ก็โทรมานะนี่มีหลายกระถางใช่ไหม
มีดอกด้วยค่ะ
อ๋อนี่ดอกเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อเพื่อนๆนี่ดอกเขานี่ อ๋อนี่ดอกเขาเต็มเป็นพุ่มเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับรวยรายวันใช่ไหม
ค่ะ
นี่แพงสุดก็ตัวนี้แหละ500 บาทเพื่อนๆในร้าน ถูกสุดก็10 บาทเมื่อกี้นะครับแพงสุดก็นี่500 บาทนะครับ มีอะไรฝากทิ้งท้ายไหมครับ
มาอุดหนุนเยอะๆนะคะ
ชื่อ มาดูที่ร้านแม่
มาอุดหนุนที่ร้านแม่ปุ่นเยอะๆนะคะ
มีต้นไม้แนวไหนมั่งบอกเขานะครับ
ต้นไม้มีไม้ดอกไม้ประดับค่ะ แล้วก็ไทรโมกอย่างเงี้ยค่ะ
ไม้ผล
ไม้ผลก็มีค่ะ
ไม้ผลมีอะไรมั่งครับ
มีทุเรียนมะพร้าว ประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีกระถาง
ครับผมกระถางก็
มีมังกรปูนเปลือยค่ะ แล้วก็ดินเผา แล้วก็พวกเป็นอ่างบัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ อฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ใช่
เดินไปดูได้ไหม
ได้
เดินไปเล่นๆดูหน่อยครับ อ๋อ เป็นสองร้านติดใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆนี่ต้นอะไรเนี่ยกี่บาทเนี่ยนี่
อันนี้ไผ่น้ำเต้าค่ะ150
ทำไมชื่อไผ่น้ำเต้าอธิบายฟังหน่อยมันแปลกผมอยากรู้หรือมันเป็นน้ำเต้าไอ้ตรงนี้
ใช่ค่ะ เป็นน้ำเต้าประมาณ
อ๋อนี่มันเป็นน้ำเต้าเพื่อนๆ แปลกดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ไผ่น้ำเต้า
ก็จะมีกระถางก็
อ๋อนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแนวกระถางเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ กี่บาทใบใหญ่ขนาดนี้
อันนี้450
โอ้ สวย410นู่นล่ะ
อันนี้650ค่ะ
อ๋อนี่610ส่วนมากเขาซื้อแบบนี้ไปทำอะไรครับ
เลี้ยงบัวค่ะ
อ๋อเลี้ยงบัวนู่นเหมือน
ใช่
สวยงามมากแล้วนั่นเนี่ยข้างบนข้างล่าง
อันนี้ 500ค่ะ
เท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไซส์เท่ากันไหมเนี่ย
เท่ากันค่ะ
อ๋อมันไซส์เท่ากัน500
มีที่เปิดน้ำด้วยค่ะ
อ๋อนี่มีที่เปิดน้ำ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็จะมีอันเล็กเนี่ยค่ะ300
โอ้อันนี้เหมือน ออกแบบมาสวยงามมากอันเล็ก300นี่ครับ
ใช่ค่ะอันนี้ไม่มีที่เปิดน้ำ
อ๋อไม่มีที่เปิดน้ำ นี่ครับ ก็มีกระถาง
กำลังเอามาลงด้วยค่ะสั่งแล้ว
เยอะ กำลังจะมีเพิ่มอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไอ้ตรงนี้จะทำเป็นแค่ใส่กระถางใช่ไหมครับ
ใส่กระถางแล้วก็ว่าจะลงไม้ผลข้างหลังค่ะ
อ๋อจะเป็นไม้แนวไม้ผลข้างหลังเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ยังลงไม่เสร็จเนาะ
ใช่
นี่นะครับ ก็จะมี2ล็อกเนาะร้านเรามี2ล็อกเนาะ
ใช่ค่ะมีแค่สอง
ร้านเดียวกันนะครับเพื่อนนี่
ค่ะ
ร้านกระถางแล้วก็ต้นไม้ กระถางก็จะมาอีกแล้วก็ไม้ผลก็จะมาอีกนะครับ นี่ครับฝากสุดท้าย เข้ามาที่ร้าน
ฝากสุดท้ายเข้ามาที่ร้านนะคะมาในซอยจะอยู่หน้าสุดขวามือ
ครับนี่ครับจะมีไอ้ที่แขวนเยอะๆนะครับเพื่อนนี่
ใช่ค่ะดอกไม้แขวนหมดแล้วค่ะกำลังสั่งมา
ดอกไม้แขวนนะครับ นี่นะครับร้านแรก
เขาติดช่วงสงกรานต์ค่ะ
นี่นะครับก็มาอุดหนุนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับแม่ค้าเพราะตอนนั้นเรา มาถ่ายก็ยังไม่ได้ส่งออนไลน์เนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็จะเปิดส่งออนไลน์แล้วครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ให้เพื่อนๆก็สนใจต้นไม้อะไรที่ผมมาถ่ายก็ลองโทรมาที่ร้านนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ